สวัสดีครับ ช่องอิ่มสุข Family นะครับ วันนี้เรามาทำปุ๋ยนะครับ หญ้าที่เรา ทำไว้ก็ไม่ต้องทิ้งไปไหนนะครับ เรามาทำหมักปุ๋ยได้นะครับ ปุ๋ยเดี๋ยวผม มันมีกองเดิมอยู่เดี๋ยวผมไปรื้อกองเดิมแล้วไปใส่กองใหม่กันนะครับ นะครับ นี่เราได้ปุ๋ยกอง ได้หญ้าที่ถอนไว้ ด้วยนะครับ แล้วก็ไปทำกองใหม่ ครับ เดี๋ยวเราไปกัน ไปกันครับไปทำปุ๋ยกัน ตรงนี้เป็นหญ้ากองใหม่นะครับ เดี๋ยวกับ เศษใบไม้ ของใหม่นะครับ เราจะ ทำปุ๋ย ดินใหม่นะครับ อันนี้คือกองเดิม ตรงนี้เป็น ปุ๋ยกองเดิมนะครับ ผมทำไว้เมื่อตอนต้นปีที่แล้ว เราใช้ไปบ้างแล้ว เดี๋ยวจะเอากองนี้ ไปต่อยอดเป็นกองใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ผลดินกันนะครับ การทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย เราไม่ต้องซื้อใบไม้ข้างหลัง หรือว่าต้นหญ้า อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น พวก ธัญพืชต่างๆนะครับ หรือว่า พืชผักที่เรา เหลือนะครับ เหลือใช้เราก็เอามาใส่กองไว้ได้เป็นปุ๋ย การทำเกษตรอินทรีย์ ต้องใจเย็นๆนะครับ แต่ความสำเร็จ จะสูงมากครับ อันนี้ผมก็ทำทิ้งไว้เมื่อตั้งแต่ เกือบปีนะครับ ต้นปีที่แล้วนะครับ ก็พอได้เห็นแล้วก็โอเค แล้วผมก็ใช้ไปครึ่งกองแล้วนะครับ ผมก็กวาดแล้วก็เติมเรื่อยเติมเรื่อยนะครับ แต่ว่าพอเราไปใช้ พืชผลไม้เรางามดีนะครับ เรามาชมกันนะครับ ผมได้เอาดิน เก่าบางส่วนนะครับ ไปทับถมกับเศษใบไม้ กองใหม่เพื่อที่จะต่อยอด อีกนะครับผม ตอนนี้ลูกสาวคนเล็กมาช่วยงานด้วยนะครับ ดินส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่แปลงปลูกกันนะครับ นะครับ เราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอา น้ำมาลด กองนี้ให้ชุ่มนะครับ แล้วเราก็ทำการปิด พอสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ ก็เราสามารถเพิ่มใบไม้ เพิ่ม มูลงัว นะครับ เพิ่มไปได้นะครับ หรือว่าพวกผักอะไรเนี่ย ที่เราเหลือๆแล้วก็เอามาถมๆไว้ได้ เพราะเดี๋ยวก็จะยุบลงยุบลงยุบลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มไปเลยได้ทั้งปีครับผม น้ำนี่จะผสมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมทำเป็น ข้างหน้านะครับ มันจะผสมปุ๋ยชีวภาพโดยอัตโนมัติของมันนะครับ ผมให้มันดูดผสมมากับน้ำเลยท่อน้ำหลังบ้านนี่ จะเป็นปุ๋ยผสม ทั้งนั้นนะครับ เป็นปุ๋ยชีวภาพ รดน้ำต้นไม้เรื่อยๆได้นะครับ แบบจางๆบางๆครับ น้ำนี้นะครับผสมปุ๋ยผสมเกี่ยวกับพวกปุ๋ยชีวภาพเอาไว้แล้วนะครับมันจะดูดผสมมา กับท่อเลยนะครับผมต่อไว้ให้เขาดูดอัตโนมัติเข้ามานะครับ มันก็จะช่วยในการย่อยสลายเพราะว่าผสม EM เข้าไปด้วยอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ผมพยายามจะ ใช้ปุ๋ยเคมีให้น้อยที่สุดนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าจะใช้แต่ปุ๋ยชีวภาพอย่างเดียว 100% ก็ไม่เต็มร้อยนะครับปุ๋ยแต่ว่าเราใช้ ให้น้อยที่สุดนะครับ ผมจะใช้น้อยมากนะครับ ครับ นี่เราก็เสร็จแล้วนะครับกับปุ๋ยกองใหม่นะครับ เราก็คลุมไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆทีนี้เราดินต่อไปดินเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ เราจะเอาไปใส่ต้นไม้ใส่ในกระถาง แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆทำเกษตรพอเพียง อย่าใจร้อนนะครับต้องใจเย็นๆ แต่ได้ ผลผลิต ที่สวยนะครับแล้วก็ไม่ต้องแล้วก็ปราศจาก พวกสารเคมีนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ